รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอมนมัชชิวาโอมสติโอมมาเรียมันโอมสติโอมมาเรียมันนมัสการ สวัสดีนะครับบรรดาญาติธรรมที่ติดตามรับชมช่อง8 TCC TV พูดได้เป็นประจำนะครับต้อนรับคุณที่รักเข้าสู่ช่วงของการสวดมันตรามหาบำบัด มันตรามหาบำบัดนั้นเป็นกิจกรรมที่ชาวฮินดูโบราณนั้นตระหนักแล้วก็ปฏิบัติเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ เสมอต้นเสมอปลายเสมอมาและตลอดไปนะครับเรื่องราวของการปฏิบัติให้เข้าถึงองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือ กิจกรรมมันตรามหาบำบัดนั้นสวดมนต์ร่วมกับดร.ไมล์ทุกวัน นะครับกิจกรรมที่เราถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรา พูดถึง การปฏิบัติให้เข้าถึงองค์เทพเทวาสำหรับชาวฮินดูแล้วถือปฏิบัติทุกครอบครัว เป็นกิจวัตรประจำวันก่อนจะออกไปทำงานนะครับก่อนจะกลับเข้าบ้านนะครับก่อนที่จะ หลับก่อนที่จะนอน นะครับเรียกว่าลืมตาขึ้นตอนเช้ากิจวัตรที่จะต้องทำก็คือการสวดมันตรา กิจวัตรก่อนที่จะเข้านอนก็ต้องสวดมันตรา และทุกครั้งที่มีความรู้สึกว่าชีวิตเจอเรื่องแย่ๆเจอปัญหาอุปสรรคมากหน้า หลายปัญหา เข้ามา ในชีวิตของเราอยากได้รับความสำเร็จอยากได้รับ พลังแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เวลาที่ดวงจิตเราอ่อนล้ากำลังกายเราก็อ่อนล้าเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราต้องการปลุกพลังชีวิต เพื่อจะต่อสู้กับปัญหากิจกรรมนี้จึงเป็นกิจกรรมที่เริ่มเข้ามาในประเทศไทยนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงรายการของกูรูดร.ไมล์นำเสนอรายการรูปแบบของการ บูชาหรือนมัสการ องค์เทพเทวานะครับ การบูชานั้นคำว่าบูชาเป็นภาษาฮินดีโบราณ คนไทยเรียกว่าบูชาคนอินเดียเรียกว่าบูชา บูชา นะครับคนไทยก็เรียกว่าบูชา คำว่าบูชาหรือบูชาคือการโนบน้อม การระลึก การตั้งมั่นในดวงจิต การอธิษฐานด้วย นะครับจิตที่เข้มและมีพลัง การอธิษฐานด้วยจิตที่เข้มและมีพลังนั้นนะครับพูดถึงเรื่องราวของการบูชา การบูชาให้เข้าถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์เทพเทวานั้นนะครับ ไม่มีอะไรที่ซับซ้อนเกินไปกว่าความตั้งใจของเรา พูดถึงเรื่องราวของการบูชาหรือการบูชาองค์เทพนั้นนะครับติดตามรายการของดร.ไมล์เป็นประจำแล้วท่านจะทราบว่าการบูชาเพื่อให้เข้าถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่เรื่องที่ยากอีกต่อไป การปลุกจิตวิญญาณของท่านการเชื่อมจิตวิญญาณของท่านให้ ประสานเป็นหนึ่งเดียว กับดวงจิตขององค์เทพเทวาการสัมผัสญาณจิตขององค์เทพเทวาจึงเป็นเรื่องที่ปฏิบัติได้ไม่ยากเลยขอให้ท่านใจเย็นๆ นะครับท่านจะสามารถรับรู้ความรู้สึกขององค์เทพเทวาท่านสามารถจะติดต่อสื่อสารกับองค์เทพเทวาได้เป็นอย่างดี เวลาที่เรามีความทุกข์ก็ขอพรขอกำลังจากท่านให้ท่านปัดเป่าช่วยเหลือ กิจวัตรประจำวันของรายการของเรานะครับทุกครั้งที่เรามีการสวดมันตรามหาบำบัดสิ่งที่ท่านจะต้องนะครับเตรียมเนื้อเตรียมตัวก็คือเรื่องราวของการ ชำระล้างร่างกายของท่าน ล้างมือ ล้างเท้า ล้างปาก หรืออาบน้ำชำระล้างร่างกายก่อนที่จะร่วมสวดมันตรา เพราะมันตราคือพยางค์ศักดิ์สิทธิ์ที่เวลาเราเปล่งพยางค์ ออกไปจากจิตของเรามันจะเกิดพลัง เขาเรียก vibration ฝรั่งเวลาที่เขาสวดนะครับหรือว่าการสวดมนต์อ้อนวอนพระเจ้าจะเกิดแรงแห่งความสั่นสะเทือน และแรงแห่งการสั่นสะเทือนนี้นะครับจะไปถึงนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์เทพเทวาได้เป็นอย่างดี ข้อแรกนะครับในการปฏิบัติให้เข้าถึงองค์เทพเทวาเวลาเราสวดมนต์หรือมันตรา ข้อหนึ่งคือตัดความลังเลสงสัยออกจากจิตของท่าน ตัดความลังเลสงสัยว่าพระเจ้ามีจริงหรือไม่เทพเจ้าที่ท่านสวดถึงขอพรถึงท่านศักดิ์สิทธิ์จริงหรือไม่ ถ้าท่านยังก้าวไม่ผ่านความรู้สึกนี้ ท่านไม่สามารถจะไปขั้นต่อๆไปได้นะครับข้อแรกจะต้องตัดความลังเลสงสัย พระเจ้ามีอยู่จริง แม้เราไม่เห็นได้ด้วยตา หลายสิ่งหลายอย่างที่เรายังมองไม่เห็นได้ด้วยตาแต่มีอยู่จริงบนโลกใบนี้พิสูจน์จากหลายๆท่าน พูดถึงเรื่องราวของการตัดความลังเลสงสัยออก ข้อ2คือต้องตั้งมั่นใจของเราจดจ่อมีสมาธิจดจ่อกับพยางค์ศักดิ์สิทธิ์หรือมันตรานั้นๆ 3คือการถวายซึ่งอามิสบูชาถ้าท่านพร้อมนะครับเรื่องของน้ำไม่ควรจะขาดการสวดมันตรามหาบำบัดทุกครั้งจะต้องมีน้ำหนึ่งแก้วเสมอนะครับอย่างนี้เป็นต้น น้ำนี้เราไม่ได้เอาไว้ดื่มนะครับแต่เป็นน้ำที่สำหรับรองรับพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ นะครับหลังจากที่เสร็จสิ้นพิธีกรรมสวดมันตราแล้วน้ำนี้สามารถเอาไปไว้ล้างหน้า ล้างตา นะครับ หรือเอาไปพรมให้เกิดสิริมงคลในบ้านเรือนของเราเปรียบเหมือนเป็นน้ำมนต์ทิพย์จากมหาเทพทั้งปวง บางท่านจะนะครับอมไว้ที่ปากก่อนที่จะกลืนหรือดื่มไปก็ได้แต่ต้องอธิษฐานก่อน นะครับต้องมีน้ำมารองรับเสมอ น้ำก็คือสัญลักษณ์ของความศักดิ์สิทธิ์จากแม่น้ำ คงคานั่นเองหรือกังกามาตา นะครับมีน้ำสะอาดหนึ่งแก้วน้ำบริสุทธิ์ 2เรื่องของดอกไม้ถ้าเรามีนะครับถ้าไม่มีไม่เป็นไรเตรียมดอกไม้นะครับองค์เทพทางฮินดูท่านชอบดอกไม้นะครับดอกดาวเรืองนะครับดอกบัว นะครับหรือจะเป็นดอกกุหลาบ ทุกครั้งจะบูชาองค์เทพฮินดูดอกกุหลาบควรจะเอาหนามออกซะก่อน หรือบางท่านเด็ดเอาเฉพาะกลีบกุหลาบนะครับใส่จานสวยๆตั้งไว้ข้างหน้า สิ่งที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ เรื่องราวของกำยาน นะครับกำยานหรือธูปแขกนั่นเอง กลิ่นหรือควันของกำยานจะทำให้สถานที่ที่เราบูชาสถานที่ที่เราสวดมันตรานั้น ใสสะอาด ควันของกำยานตามความเชื่อในฮินดูโบราณก็คือสามารถปัดเป่าสิ่งไม่ดีให้ออกจากสถานที่นี้ไป ดึงดูดสิ่งที่เป็นมงคลเข้ามาสู่สถานที่นี้ และควันของธูปของกำยานจะสื่อไปถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในอากาศ นี่แหละครับคือที่มาของการจุดกำยานและจุดธูปนะครับธูปหอม เรื่องราวต่อไปก็คือเรื่องราวของนะครับ องค์เทพเทวาถ้าเรามีความพร้อมเราก็บูชาองค์เทพอยู่ด้านหน้า นะครับถ้าไม่มีความพร้อมเราก็มีรูปถ่ายของท่านโปสการ์ดโปสเตอร์ของท่าน หรือคนที่เป็นศิษย์ของดร.ไมค์อาจจะใช้ไพ่ยิปซีที่เป็นสัญลักษณ์ขององค์เทพนั้นๆนะครับเป็นไพ่ยิปซีสำหรับดูองค์ ไพ่ยิปซีสำหรับดูองค์เทพเป็นสำรับแรกและสำรับเดียวที่จดลิขสิทธิ์ทางปัญญาเป็นสำรับแรกของโลก ชื่อว่า tarot ดูองค์เร็วๆนี้จะวางจำหน่ายให้กับญาติธรรมที่ได้สนใจและต้องการเรียนรู้ในเรื่องของไพ่ยิปซีดูองค์ด้วยนะครับติดตามในรายการของเราไป นี่คือสิ่งที่ทำความเข้าใจเรื่องของการสวดมันตรามหาบำบัด การสวดมันตราบ่อยๆจะทำให้ท่านนั้นจิตเข้มและมีพลังท่านสามารถจะสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เป็นอย่างดี ทุกครั้งที่ท่านมีความทุกข์ท่านปรับทุกข์กับท่านเหมือน พระเจ้าคือพ่อของเราแม่ของเรา คือบุพการีผู้มีพระคุณกับเรา เราร้องไห้กับท่าน เรายิ้มไปกับท่านเราขอกำลังขอความเข้มขลังเข้มแข็งในดวงจิตกับท่าน ถ้าท่านสามารถทำได้อย่างสม่ำเสมอ ท่านจะมี พลังกายพลังใจที่เข้มแข็ง ท่านจะได้สัมผัสในสิ่งที่ท่านไม่เคยสัมผัสมาก่อนในชีวิต หลายท่านมีประสบการณ์ที่ดีเล่าสู่กันเป็นประจำทุกวันนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ของดร.ไมล์ก็จริง หรือจะเป็นเรื่องราวของการฝากข้อความมาทาง SMS 4535808 ก็ดี นะครับสิ่งเหล่านี้ เขาบอกว่าแลกเปลี่ยนกัน การให้ธรรมะเป็นทานคือการให้ที่ชนะการให้ทั้งปวง การให้ธรรมะเป็นทานคือการให้ที่มีอานิสงส์สูงสุดในชีวิตของเราท่านการมอบธรรมะดีๆเราปฏิบัติแล้วเรามีประสบการณ์ดีๆมาเล่าสู่กันฟังท่านก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่ให้ธรรมะให้แนวทางดีๆกับผู้อื่น สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เราจะต้องติดตามกันตลอดทุกวันนะครับที่มีรายการของดร.ไมล์ เอาละครับวันนี้ถึงเวลาอันควรที่เราจะร่วมกันสวดมันตรามหาบำบัด เราตั้งสมาธิให้นิ่ง หายใจเข้าลึกๆนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์เทพเทวาครูบาอาจารย์ หายใจออกลึกๆนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์เทพเทวาครูบาอาจารย์ พร้อมกันนี้ตั้งสมาธิจิต จิตที่นิ่งจิตที่จดจ่อจะเป็นจิตที่มีพลัง และท่านที่พร้อมที่จะสวดมันตรามหาบำบัด ก่อนจะสวดมันตรามหาบำบัดขอให้ท่านทำสงบจิตใจของท่าน ตัดสิ่งที่เป็นความทุกข์ทางใจออก เลิกคิดหยุดคิดสิ่งต่างๆขอให้ท่านตั้งมั่นกับสิ่งที่ท่านกำลังจะสวดต่อไปนี้เพราะการสวดที่ว่านี้เป็นการสวดอักขระมันตราที่ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งมีมาแต่โบราณ การสวดมันตรามหาบำบัดให้ได้ผล ท่านต้องสวดซ้ำๆบ่อยๆเทคนิคการสวดมันตรากับดร.ไมล์เขาเรียกว่าการสวด อ้อนวอนหรือนมัสการให้จิตของท่านเป็นหนึ่งเดียวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือองค์เทพ การเอ่ยพระนามท่านบ่อยๆซ้ำๆซ้ำๆปาราวานัมปาราระนัม คนอินเดียจะบอกว่าการบูชา หรือการนมัสการบ่อยๆ จะทำให้ท่านเข้าถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นตั้งใจให้ดีเอาละครับช่วงนี้นำท่านเข้าสู่มันตรามหาบำบัดในรายการของดร.ไมล์กัน ทุกครั้งก่อนที่เราจะสวดมันตรามหาบำบัดก่อนจะสวดบูชาถึงองค์เทพไม่ว่าองค์ใดก็ตามทีตามตำราฮินดูโบราณได้กล่าวไว้ว่าเราจะต้องสวดถึงองค์เทพแห่งความสำเร็จทุกครั้งก่อนเสมอ นั่นคือองค์พระมหาพิฆเนศนั่นเองนะครับ พร้อมกันนี้เราจะสวดบูชาถึงองค์พระมหาพิฆเนศด้วยกัน ลืมตาเห็นองค์พระพิฆเนศ หลับตาลงนึกถึงองค์พระพิฆเนศเทพแห่งความสำเร็จ หายใจเข้าลึกๆนึกถึงองค์กเนชา หายใจออกลึกๆนึกถึงองค์กเนชะองค์เทพแห่งความสำเร็จทั้งปวง พร้อมกันนี้เราจะร่วมกันสวดมันตรามหาบำบัดอธิษฐานจิตถึงองค์พระมหาพิฆเนศเทพแห่งความสำเร็จด้วยมันตรามหาบำบัดพร้อมๆกัน8จบณโอกาสนี้ด้วยคำว่าโอมกัมกนะปัตตเยนะมหาโดยพร้อมเพรียงกันเธอ โอมกัมกนะปัตตเย นะมหา โอมกัมกนะปัตตเย นะมหา โอมกัมกนะปัตตเยนะมหา โอมกัมกนะปัตตเย นะมหา โอมกัมกนะปัตตเย นะมหา โอมกัมกนะปัตตเย นะมหา โอมกัมกนะปัตตเยนะมหา ลืมตานึกถึงองค์มหาเทพแห่งความยิ่งใหญ่นั่นคือองค์พระศิวะ หลับตาลงนึกถึงองค์พระศิวะ มหาเทพแห่งความยิ่งใหญ่ ท่านคือเทพที่ช่วยปัดเป่า ความทุกข์ร้อน ท่านคือเทพที่ช่วยปัดเป่า สิ่งไม่ดีให้ออกจากชีวิตของเราเราท่านท่าน ท่านเป็นสัญลักษณ์แห่งเทพที่ทำลายสิ่งเลวร้ายทั้งปวงออกจากชีวิตของเราเราท่านท่านไปในวันนี้พรุ่งนี้ด้วยเธอ สิ่งอัปมงคลทั้งหลายพึงหลั่งไหลออกจากชีวิตของเราไปดึงดูดสัพพมงคลหลั่งไหลเข้ามาสู่ชีวิตของเราในวันนี้พรุ่งนี้ หายใจเข้าลึกๆนึกถึงองค์พระศิวะ หายใจออกลึกๆนึกถึงองค์พระศิวะอธิษฐานจิตบอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดของเราเราท่านท่านโน้มนำญาติธรรมทั้งหลาย ร่วมกันสวดมันตรามหาบำบัดถึงองค์พระศิวะ ตั้งสมาธิจิตให้นิ่งระลึกถึงจิตเป็นหนึ่งเดียวคุณกับดวงจิตขององค์พระศิวะณโอกาสนี้ ร่วมกันสวดมันตรามหาบำบัดถึงองค์พระศิวะโดยพร้อมเพรียงกันเธอ โอมตัดปุรุชาจวิตมหิ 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 มหาเดวาจทีมหิ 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 ตันโนรุตราประโชตยา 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 หายใจเข้าลึกๆนึกถึงองค์พระศิวะมหาเทพแห่งความยิ่งใหญ่ เทพที่ มอบดวงจิตที่เข้มแข็งพลังดวงจิตที่เข้มแข็งให้กับชีวิตของเรา ใครที่รู้สึกว่าช่วงนี้ชีวิตมีพลังอ่อนล้าขาดซึ่งพลัง ขาดซึ่งกำลังใจ ขอองค์พระศิวะประทานพรให้ในดวงจิตที่เข้มแข็ง ขอองค์เทพพระศิวะประทานความเข้มแข็งในดวงจิตขอท่านประทานพรให้กับทุกๆคนสุขภาพที่แข็งแรงสุขภาพกายสุขภาพใจที่ดีพึงหลั่งไหลเข้ามาสู่ชีวิตของเราเราท่านๆในวันนี้พรุ่งนี้ด้วยเถิด โอมตัสปุรุชาชวิตมหิ โอมตัตปุรุชาชวิตมหิ โอมตัตปุรุชาชวิตมหิ มหาเดวาจทีมหิ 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 ตันโนรุตราประโชตยา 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 พร้อมกันนี้ เราจะร่วมกันอธิษฐานจิตขอพลังจากองค์พระศิวะโดยพร้อมเพรียงกัน หายใจเข้าลึกๆนึกถึงความเข้มแข็งในดวงจิตของเรา หายใจออกลึกๆนึกถึงความเข้มแข็งในดวงจิตของเรา วันนี้พรุ่งนี้เราได้รับการประทานพรจากองค์พระศิวะ มหาเทพแห่งความยิ่งใหญ่ท่านดึงดูดสรรพมงคลให้หลั่งไหลเข้ามาสู่ชีวิตของเราเราท่านอาชีพการงานสุขภาพความก้าวหน้าพึงหลั่งไหลเข้ามาสู่ชีวิตของเราเราท่านวันนี้สิ่งที่เป็นอุปสรรคสิ่งที่เป็นอัปมงคล จะถูกปัดเป่าโดยญาณจิตขององค์พระศิวะณโอกาสนี้เธอ โอมตัสปุรุชาจวิตมหิ โอมตัตปุรุชาจวิตมหิ โอมตัตปุรุชาจวิตมหิ มหาเดวาจทีมหิ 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 ตันโนรุตราพระโชตยา ตันโนรุตราประโชตยา ตันโนรุตราประโชตยา วันนี้ต้องขอขอบคุณญาติธรรมนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมในช่วงของมันตรามหาบำบัดการสวดมนต์อยู่เป็นนิจจิตของท่านจะเข้มแข็งและมีพลังวันนี้เราขอพรนะครับรับรังสีมหาเทพจากองค์พระศิวะมหาเทพแห่งความยิ่งใหญ่นั่นเองนะครับก่อนจากกันวันนี้ต้องบอกว่าญาติธรรมทั้งหลายเราพึงสังวรอยู่เสมอว่าจิตของเราจะมีพลังเข้มแข็งได้จิตของเราจะต้องตระหนักอย่างรู้ในตนเอง เราจะต้องรับรู้ว่าวันนี้ชีวิตเราเป็นอย่างไรชีวิตเรามีความสุขก็ไม่เลินเล่อไม่ประมาทในความสุขนั้นชีวิตของเราเมื่อมีความทุกข์ก็ไม่จมปลักอยู่กับความทุกข์จนลืมทุกสิ่งทุกอย่าง วันนี้เราต้องลุกขึ้นมาอดทนอดกลั้นและต่อสู้ซึ่งความสำเร็จจะได้มาจากการต่อสู้และความอดทนนะครับพรุ่งนี้กลับมาใหม่ที่เก่าเวลาเดิมวันนี้นมัสการ นี่ก็คือเรื่องราวของการปฏิบัติบูชานะครับบอกแล้วว่าแนวทางการปฏิบัติให้เข้าถึงองค์เทพเทวานั้นมีด้วยกัน2แนวทาง คือ 1. อามิสบูชาการถวายซึ่งเครื่องเส้นไหว้ต่างๆน้ำนม ดอกไม้ กำยานหรือไฟอารตี สิ่งเหล่านี้คืออามิสบูชาที่เราจะต้อง พยายามนอบน้อม แสดงออกให้ เข้าถึงองค์ท่านเป็นประจำบางท่าน ปล่อยให้หิ้งบูชาองค์เทพก็ดี นะครับว่างเปล่า รกลุงลังไม่ได้สนใจ แต่ใครถามก็บอกว่านับถือและบูชา แต่ท่านไม่สามารถที่จะก้าวผ่านได้ก็คือคำว่าอามิสบูชา น้ำบางทีตั้งไว้1 อาทิตย์ไม่ยอมเปลี่ยน คนเราจะทานอาหาร ยังต้องเปลี่ยนมื้ออาหาร ท่าน ถวายนม ตั้งเอาไว้ในวันแรกไปจนถึง7 วันนมบูด นมขึ้นราก็มีบางท่านไม่ได้สนใจตรงนี้ถือว่าเป็นการปฏิบัติที่ไม่ถูกต้องนะครับ ข้อแรกท่านจะต้องก้าวให้ผ่านคืออามิสบูชาการสม่ำเสมอการถวายซึ่งเครื่องเส้นไหว้ต่างๆคือการนอบน้อม ปฏิบัติบูชา นะครับอย่างถูกต้องท่านจะได้ผลลัพธ์กลับมาในชีวิตของท่านทันตาเห็นเลยทีเดียว ข้อ2คือการปฏิบัติบูชา บอกแล้วว่าการปฏิบัติบูชานั่นก็คือการนอบน้อมเคารพ นับถือองค์เทพเทวาเป็นหนึ่งเดียวใจของท่าน กับญาณจิตขององค์เทพรวมเป็นหนึ่งเดียวติดต่อสื่อสารกันเหมือนคนเราเวลาพูดคุยกันท่านดูนะครับว่าเวลาเราคุยกับใครเราต้องมองตาคนคนนั้น คนจีนได้เคยพูดเสมอว่าใครที่พูดจาและไม่มองหน้ามองตากันคือคนที่ไม่จริงใจ ไม่ sincerity กันเลย องค์เทพก็เช่นเดียวกันท่านชอบให้เรา นะครับประสานสายตาหรือ eye contact ประสานตาไม่พอต้องประสานใจด้วย สวดมนต์อย่า สวดเป็นนกแก้วนกขุนทองบางท่านบอกว่าสวดทุกวัน สวดเก่งมากอักขระเก่งสวดเป็นประจำแต่เข้าไม่ถึงองค์เทพไม่สามารถสัมผัสรับรู้ใดๆกับองค์เทพได้เลยเป็นเพราะท่านสวดโดยขาดความศรัทธาอันแรงกล้า ขาดการปลุกจิตวิญญาณของท่านกับองค์เทพ ขาดการฟื้น นะครับการรื้อฟื้นความสัมพันธ์ที่ดีท่านกับองค์เทพนั่นเองนะครับเอาเป็นว่า ท่านค่อยๆตั้งใจปฏิบัติการปฏิบัติบูชาคือการสวดมนต์เป็นประจำ สวดมันตราอยู่เป็นนิจ การนั่งสมาธิ meditation การปฏิบัติบูชาก็คือการทำอย่างสม่ำเสมอทุกวันถ้าเป็นไปได้นะครับวันละเล็กวันละน้อย5นาที10นาทีก็ไม่รบกวนเวลาของท่านก่อนท่านจะนอน ท่านยังมีเวลาคิดอะไรอื่นๆเพราะฉะนั้นจะไม่มีเวลาที่จะสวดถึงองค์เทพเชียวหรือเพราะฉะนั้นอย่าอ้างว่าไม่มีเวลาไม่มีเวลานะครับท่านยังกินข้าวได้วันละ3มื้อ แค่ท่านเอ่ยพระนามองค์เทพ วันละ1นาที2นาทีไม่ได้มากมายเลยเพราะฉะนั้นหยุดที่จะอ้างว่าไม่มีเวลาสวดมนต์นะครับไม่มีเวลานั่งสมาธิ ถ้าท่านเป็นคนที่นั่งสมาธิไม่ติดจะใช้วิธีการนอนสมาธิก็ได้ เช่นบริกรรมชื่อองค์เทพหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้านึกถึงชื่อองค์เทพหายใจออกนึกถึงชื่อองค์เทพบริกรรมอย่างนี้เรื่อยๆจนเราหลับ เขาเรียกว่า นะครับนอนสมาธิ หลายสิ่งหลายอย่างไม่ใช่สิ่งที่ยากเลยเพราะฉะนั้นติดตามรายการนี้มันตรามหาบำบัดจะให้ท่านได้มีประสบการณ์แปลกใหม่ในการ นะครับปฏิบัติให้เข้าถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อโน้มนำชีวิตของท่านสู่ความสำเร็จต่อไป เวลาหมดเวลาซะแล้วนะครับเรากลับมาติดตามในช่วงของมันตรามหาบำบัดได้ใหม่กับกูรูด็อกเตอร์หมายที่นี่ที่เก่าเวลาเดิมวันนี้นมัสการ